สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ มาเจอกับเลอีกแล้วนะคะ กับเกม ROV ในโหมด Carano Chess นะ วันนี้เลจะมาเล่นสายอะไรนั้นเดี๋ยวรอติดตามเลยจ้า มาดูกันนะว่าสายเนี้ยจะทำให้เลเนี่ย ได้อยู่อันดับหนึ่งหรือไม่ นี่เลก็จะเอา ล้อเลี้ยว อันนี้ขอทิ้งไป ให้ล้อเลี้ยว กดหนึ่งครั้งนะ โอ้ยได้ดูอาดุย ใครอยากให้เลเล่นสายอะไรตัวละครอะไร ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวจะลองเล่นตามดูว่า กักกักอย่างเลเนี่ยจะเล่นได้ที่หนึ่งหรือเปล่านะคะ อันนี้เลลองเล่นไปแล้วนะคะสองรอบ ก็เล่นได้อยู่นะคะ เดี๋ยวลองดูว่าคืนนี้เนี่ยจะสามารถเอาชนะได้ที่หนึ่งได้หรือไม่ เราเจอล้อเลี้ยวนะคะล้อเลี้ยว ชึบ นี่ ขอกดหนึ่งครั้งนะ ชึบ ไม่มีตัวที่ต้องการเลยทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า เลจะใช้กี่ตัวแล้วก็ตัวอะไรบ้างนะ เขามีสี่ตัวทุกคน สี่ตัวก็ไม่กลัวครับผม อุ้ย สองเท่ากัน เฮ้ย เหลือหนึ่งเท่ากัน เอ้ย ไม่เท่ากันดิ เรามากกว่า เรามีสิทธิ์ เรามีสิทธิ์ อ้าวทุกคน เนี่ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อืม เราต้องการแวนนะทุกคน ไม่เป็นไร เลจะพยายามให้เงินอยู่ที่ สามสิบ เป็นขั้นต่ำนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้เราต้องการแวน ก็เลยยอมสละ เงินก็จะได้น้อยลงนะทุกคนนี่ได้สิบ รอบถัดไปเราจะได้สิบบาท สิบเหรียญ แพ้ แน่นอน ไม่ต้องสืบ นี่อดุยมาแล้วอดุย <laughs> กดครั้งหนึ่งปุ๊บ ไม่มี นี่เราได้เป็นสี่ตัวละครแล้วนะคะ อ่ะ เราใส่ตัวนี้ดีกว่า ตื่นเต้น ต้นเกมเลจะแพ้นะคะ จะแพ้ซะมากกว่า เพราะว่าที่เลลองเล่นมาแล้วเนี่ย ต้นเกมจะแพ้ค่ะ แต่หลังๆจะชนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเลจะสามารถเอาชนะได้ได้ที่หนึ่งไหมนะคะ ลองเล่นสองรอบแล้ว รอบแรกได้ที่ห้า รอบสองได้ที่หนึ่งค่ะ <laughs> มาดูกันว่ารอบสามจะได้ที่เท่าไหร่ นี่ เราจะให้รอเลี้ยวนะ เอาตัวนี้ขึ้นข้างหน้าดีกว่า ชุบ มา เราเจออันดับสุดท้ายนะคะ ที่หนึ่งเขาไม่มีรถเลยอะทุกคน เราแพ้แน่เลยอะ ต้นเกมอย่างที่บอกนะคะ เลจะแพ้ แพ้จริงๆด้วย ถ้าเราแพ้ติดต่อกันห้าครั้งจะก็จะดีอยู่นะคะ เราจะได้เงินเยอะ แต่ว่ามากกว่ามากกว่าห้านี่อันตรายแล้วค่ะ เราจะอัดให้ลอเลี้ยวก่อนเลยนะ อืม เราไปเวลห้าก่อนแล้วค่อยมาหมุนนะ นี่คือทริค ที่พี่แม็กเกอร์สอนพี่เลมานะคะ อ๋อ เดี๋ยวเข้าไป ชึบ ชึบ อันดับตอนนี้ก็ไม่ค่อยน่าเกลียดนะ ที่ห้าอยู่ ตัวละครเท่ากันด้วย ที่หนึ่งนี่เขาไม่คิดจะคะแนนลดบ้างไง <laughs> คิดว่าชนะนาน นี่อดุยจะสามแล้วทุกคน ขอกดเพิ่มเวลก่อนนะคะ แล้วก็กดหมุน นี่ error นะคะ error เลยจะชอบเรียกตัวนี้ว่าตาแดง มา เขามีกบสองตัวแหละทุกคน ชึบ ชึบ เฮ้ย เรามีสิทธิ์ชนะทุกคน แน่นอนชนะค่ะ เย้ เอาซิ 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 ว้าว ขอกดเลยละกัน ไม่มีนะคะ ก็เพิ่มไป ที่หนึ่งเขาเล่นอะไรทุกคน อืม โอ้ เขามีสี่ตัวละครเองอะ แต่อาจจะเป็นตัวเก่งของเขาเพราะว่าเขามีสามดาวแล้ว แต่แพ้เราอยู่ดี เย้ แพ้คู่ แพ้คู่ เราอยากได้ตู้เล่นนะ ตู้เล่น อืม เอามาแทนอดุย อดุย อดุย <laughs> จริงๆ จริงๆนางเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ แต่ว่าเลเรียกว่าอดุย เรียกชื่อซะเสียหายหลายร้อยล้านเลยทุกคน จุบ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  มีใครเคยแพ้บอทบ้าง เลเคยนะทุกคน กากจริงๆอะ นี่ อันนี้เราเอามาเพิ่มตัวนะ เราก็จะเพิ่มเวลไป ชึบ เราเอาดูใส่ปีก แล้วก็อันนี้ให้ อาดุย ว้าว เราอยู่ที่สองค่ะทุกคน แต่ว่าที่หนึ่งเนี่ยเขาคะแนนไม่ลดเลยอะ เราชนะมาสามรอบแล้วนะคะ ถ้าสามรอบต่อเนื่องหรือว่าแพ้ต่อเนื่องเนี่ยจะได้อยู่ที่สามเหรียญนะ มีโอกาส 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 ถ้าเลชนะอีกตาหนึ่งนะคะ เลก็จะได้ห้าเหรียญทุกคน อันนี้เลจะให้เราเลี้ยว โอ้ มันใส่ได้สี่อัน ลืมอ่าน งั้นเลขอให้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เลขอให้อันนี้ให้กับ ตูเลนละกัน ตัวที่ต้องการคือยังไม่ออกสักตัวเลยอะทุกคน อืม ถ้าเราแพ้ที่ อายเลยนะ เขามีแค่ห้าตัวเอง เรามีเจ็ด ว้าย ทุกคนเราแพ้ อะไรครับเนี่ย เกินปุยมุย เราแพ้ได้ยังไงครับ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว มาดูกัน คือตัวละครเขาน้อยมากค่ะทุกคน แต่บางตัวเขาใส่ skill เป็น เขาวางตัวละครเป็น แต่ว่าเลไม่เป็นเลยค่ะ ใครที่มีคำแนะนำก็สามารถแนะนำเลมาได้นะคะ เอ้ย ทุกคนว่าจะชนะไหม เอ้ย ทุกคนชนะ ว้าว อาดุยเราสามดาวแล้วค่ะ แล้วก็มีตัวละครนี้ขึ้นมานะคะ นี่เลยก็จะเปลี่ยนเครื่องรางให้นางไปเลยนะ แล้วก็จะไว้ริมริมนิดนึง มา เฮ้ยมันมาจัดการเราเลยอ่ะ มีตายเกิดด้วย อุ้ยตัวเก่งฉันอย่านะ เงียว บังอาจฆ่ามังกรสุดที่รักของฉัน ไม่ได้ อุ๊ยแพ้ เราใส่ตัวนี้ไปแล้วกัน ขอขยับ <laughs> ไม่อยากให้นางโดนฆ่าเร็วนะทุกคน คือแบบเราใส่ของให้นางไปเยอะ แล้วนางรีบตายมันก็ไม่ใช่อะไรนะ เดี๋ยวมันจะไม่มีประโยชน์เอานะสิ ที่หนึ่งเขายังคงหนึ่งร้อยคะแนนเต็มอยู่ดิ สุดยอดอะ อันนี้เราให้แวนละกัน ว้าว ลิกเตอร์มาแล้ว เราต้องการลิกเตอร์นะคะทุกคน เอาลิกเตอร์แทนตัวนี้ เอาแล้ว เราก็ยังไม่น่าเกลียดนะคะ ยังอยู่ที่สองอยู่ เขามีบอลดัมมาทุกคน เขามีปลาหมึก ทุกคนแพ้แน่เลย เสมอได้ไหม เสมอได้ปะ ขอเสมอได้ปะ โอเค ตายยากจัง เราเอาโล่ให้ใครดีอะ โล่ให้หรือละกัน หรือว่ามัน มันทับกันไหมอะ เฮ้ยทุกคนเราจะแพ้ไม่ได้นะ งั้น งั้นให้เราเรียกละกัน มันขึ้นเป็นรูปหัวใจมา โอ้ที่หนึ่งยังคือแบบหนึ่งร้อยอ่ะ เราจะชนะที่หนึ่งได้ไหมอ่ะ เอ้ยเอ้ย เราชนะคนนี้ได้ เราชนะคนนี้ได้ ปัง เย่ สวย โหชนะอีกแล้วอ่ะทุกคน ที่หนึ่งเขาชนะอีกแล้วอ่ะ คือเลยอยากกดเพิ่มตัวละครอีกนะ แต่ว่า เลยยังไม่เวลเก้าไงทุกคน เอาแล้ว คือคะแนนที่หนึ่งอ่ะเขายังร้อยอยู่เลยค่ะ เขาไม่ลดเลยอ่ะทุกคน แล้วเลยจะสามารถเอาชนะได้ไหม แล้วเราจะสามารถเป็นที่หนึ่งแทนเขา อุ๊ย เราเจอที่หนึ่งทุกคน ขอทดสอบหน่อยสิ ขอเจอหน่อยสิ อืม เขามีเวลสามสามตัวทุกคน อู้ อุ๊ย เขาตัวบางอยู่ เอาสิ เอาสิ เฮ้ย ที่หนึ่งไม่น่ากลัวทุกคน เป็นยังไงครับ เอาแล้ว ตัวที่เลต้องการมาแล้ว ชึบ เลจะให้วัวขาดนะคะ เอานี้ให้คุณวัวขาด ชึบ ใส่ไปก่อน ชึบ ไม่กลัวใครแล้วถ้ามีวัวขาดจริงๆทุกคน อุ้ยทุกคน ไม่นะ ไม่นะ อุ้ยฝั่งเขามีวัวขาด เราต้องให้สมุดวัวขาดแหละ ไม่ได้ ไม่ได้ เอาเขาไม่ตัดเลือดทุกคน เต็มกระดานไว้ก่อน เต็มกระดานไว้ก่อน เราตกมาที่สามแล้วว่า มาสู้ ไม่ได้นะ ต้องชนะได้ที่หนึ่งสิไม่มีตัวที่ต้องการเลย แต่ไม่เป็นไร นี่เราเอาตัดเลือดมาบ้าง เขาไม่ตัดเลือดใช่ไหม เราจะให้แวนเหมือนเดิม ชุบ เรายังไม่เพิ่มนะ รอรอก่อน เราจะเอาชนะเขาได้ไหมอ่ะ อุ๊ย ตัวละครพอๆกันเลยอ่ะ เราเงินทุกคนดูดิ เงินพอๆกันเลยอ่ะ น่ากลัวนะ แสดงว่าเขาเล่นเป็น เฮ้ย ขอชนะเถอะ ขอชนะเถอะ ขอชนะ นี่ ใจชื้นขึ้นมาละ ทุกคนอยากให้เลเล่นตัวอะไรบอกได้นะคะ ไอ้เนี่ยที่เลอยากได้ เลอยากได้อันนี้แหละในบอขาด นี้ใส่ไปเลยอัดอัด อุ้ยนี่ตอนนี้เราอยากได้ ขออนุญาตลบตัวหนึ่งออกก่อนนะ นี่ แล้วฉันจะใส่ให้นางตรงไหนเนี่ย เราต้องบวกไปใช่ปะ ขออนุญาตใช้เงินจนหมดเพื่อที่จะเอานางฟ้าเข้าไป ได้ไหม จะทันไหมจะเอ้ยไม่ทันทุกคนจะเอาตัดเลือดให้นาง จะชนะไหม จะชนะไหมทุกคน ขอขายตัวนี้ทิ้งนะ เพราะว่ามันจะได้สามสิบ อุ้ยทุกคนแพ้แน่ คือเราใส่ไม่ทันนี่แหละ ไม่ใช่หรอก เอาใหม่เอาใหม่ นี่วิกเตอร์สองดาว ขอกดอีกครั้งหนึ่ง อุ๊ย ดาซี่มาทุกคน เอาแล้ว อืม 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 ไม่เป็นน่ะ เราใส่ช้างไปทุกคน ตื่นเต้น เราน่าใส่ดาซี่ไป ไม่ใช่ดาซี่ดิ ตัวผมสีเหลือง โอ้ยทุกคนเราแพ้กระจายเลย เมียว ยังมีสิทธิ์ ยังมีสิทธิ์ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ เราต้องใจเย็น โอ้โห น่ากลัว ไปขอช้างออก ชึบ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว นี่ ทุกคน กลัว ขอชนะ ขอชนะ ขอชนะได้หรือไม่ ขอชนะได้หรือไม่ ขอเธอ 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 ทุกคนว่าเลจะชนะไหมคะ เขามีตายเกิด ทุกคน เลแพ้ทุกคน สรุปแล้วนะคะ เลก็ได้ที่สามไปอ่ะทุกคน เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวจะมาลองแก้ตัวกันนะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe นะคะ แล้วก็ฝากดูด้วยนะคะ บ๊ายบาย